คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ ภาวนาสั้นๆ เสี่ยงทายหาคู่ครอง สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นำเรื่องราวความเชื่อนะทางท้องถิ่นภาคอีสานมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นเรื่องราวความเชื่อทางพิธีกรรมที่ถ่ายทอดกันมา เพื่อให้คนโสดได้เสี่ยงทายว่าใครจะมาเป็นคู่ของตัวเองนะจะได้ใช้ชีวิตร่วมชายคาเดียวกัน ท่องได้ทั้งชายและหญิงนะครับ วิธีการก็มีอยู่ว่าให้ทำก่อนนอนนะ อ่าแล้วก็เขาจะยกครูวันพฤหัสบดีนะครับ จะต้องมีขันห้าขันแปดเงินหกสลึง อ่าผ้าสิ้นนะก็หรือก็ว่าผ้าถุงนั่นเองนะครับ เสื้อนะก็อาจจะเป็นเสื้อขาวหรือเสื้อสีก็ได้ แล้วก็แว่นนะครับ ไอ้แว่นตัวเนี้ยในภาษาอีสานเขาหมายถึงกระจกเงานะครับ กระจกที่ใช้ส่องหน้าตัวเอง สมัยก่อนมันก็จะมีขนาดประมาณเท่าฝ่ามือนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากเอาแค่มองหน้าตัวเองสะดวกนะครับ อ่าแล้วก็หวีนะแหวน น้ำอบน้ำหอมแป้งนะของทั้งหมดถือเป็นการยกครูนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ให้ดูหยุดคลิปเอาไว้ดูนะครับ ผู้เล่าจะจดเอาไว้ให้นะครับ แหวนในภาษาอีสานก็คือกระจกสองหน้านะครับ อ่าของทั้งหมดนี่ก็คือยกรวมใส่พานหรือขันหรือถาดนะวางไว้วางเอาไว้บนหัวเตียงของตัวเองนะครับ คือเขาจะทำพิธีนี้ก่อนก่อนที่จะนอนนะ หรือถ้าใครคิดจะทำนอกเหนือ เวลาที่เขากล่าวมาก็ไม่ต้องถามมานะครับ เพราะว่าผู้เล่าไม่มีคำตอบให้นะ ถ้าจะทำก็คือ เตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วก็ยกเอาไปไว้ตรงหัวนอนนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจุดธูปเทียนนะ อันนี้มีแค่ผ่านผ่านขันห้าขันแปดที่เตรียมเอาไว้นั่นแหละ จากนั้นก็ให้ตั้งจิตสมาธิ ตั้งนะโมสามจบ สวดมนต์ไหว้พระนะสวดมนต์ประจำวันเกิดของตัวเองนะการสวดมนต์ประจำวันเกิดของตัวเองนี้ใครเกิดวันไหนก็ควรสวดให้ครบตามจำนวนวันนะนะ จากนั้นก็ท่อง สาธุเด้อ เทวดาฟ้าดินผู้บินอยู่เทิงฟ้า วาสนาผู้ข้าแนมหาได้ให้หุ่งมา หนึ่งหน่วยดาวมาหาหน่วยดาวข้างทางกลางดาวมิ่งปิงสิงนาดาวสร้างดอกเสียงขวัญ ไผสิมาเป็นเมียอ้ายขอให้แลนมาทัน ไผสิเป็นเมียขวัญให้เกี่ยวฝันนอคืนนี้ ไผสิเป็นผัวน้องขอให้แลนมาทัน ไผสิเป็นผัวขวัญให้เกี่ยวฝันนอคืนนี้ วิธีการท่องนะถ้าเป็นผู้ชายทำการเสี่ยงทาย ก็ขอให้ท่องส่วนที่เป็นของผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงทำการเสี่ยงทายก็ขอให้ท่องเฉพาะท่อนของผู้หญิงนะ แต่ละฝ่ายให้ใช้ท่อนของตัวเองนะไม่ต้องไปท่องส่วนที่ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ เข้าใจคำว่าถ้าเป็นผู้ชายทำการเสี่ยงทาย ก็ขอให้ท่อง อของผู้ชายเนาะนะครับนะถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้ท่องทำการเสี่ยงทาย ผู้หญิงนะนะ ให้ยึดตัวเองเป็นหลักนะครับไม่ว่าคุณจะเสี่ยงทายดูว่า จะเพศเดียวกันไหมหรือต่างเพศหรือเปล่าอันนั้นให้ยึดตัวเองเป็นหลักนะ และต้องท่องให้ครบ สามจบหรือเจ็ดจบก็ได้นะตามแต่ความตั้งใจหรือความขยันของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แรงจิตอธิษฐานคนก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับ และการเสี่ยงทายหาคู่ครองนี้ไม่ได้ให้เขามารักเราในทันทีนะ หรือตื่นขึ้นมาจะได้ประสบพบเจอกันเลยในวันถัดไปอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับ การเสี่ยงทายนี้จะทำให้เราฝันเห็นเนื้อคู่นะ ได้คลุกคลีอยู่ร่วมกันนะราวกับสนิทกันมานานแรมปีว่างั้นนะครับ ถ้าในฝันนั้นได้ร่วมสมสู่หลับนอนกันนะท่านว่าคนนั้นแหละคือเนื้อคู่แท้ของเรา ก็คือว่าการเสี่ยงทายจะบอกใบ้ให้กับเราว่าเนื้อคู่ที่แท้จริงของเรานั้น ลักษณะท่าทางเป็นแบบไหนอย่างไรมากกว่านะเขาจะเป็นลักษณะบอกใบ้นะเขาจะไม่บอกชี้ชัดว่า ชื่ออะไรเป็นยังไงเนี่ยเขาคงตอบให้ไม่ได้นะครับแค่บ่งบอกลักษณะว่าอาจจะรูปร่าง สูงผอมขาวดำอะไรก็ว่าไปนะครับ และอย่าลืมว่านี่คือความเชื่อที่คนโบราณเขียนเอาไว้เป็นตำรา ให้ลูกให้หลานได้เสี่ยงทายนะครับ อ่าใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันใครบอกว่าไม่เคยได้ยินเลยเรื่องราวแบบนี้ การที่คุณไม่รู้ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะ ถ้าจะมีคำถามที่ว่าจะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่ ผู้เล่าคงให้คำตอบไม่ได้เนื่องจากตำราไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ หรือถ้าจะถามว่าจะต้องท่องกี่วันขอตอบว่าตามสะดวกนะครับ ถ้าจะมีคนบอกว่าคาถายาวไปขอสั้นๆได้ไหม หรือท่อนโน้นไม่เอาได้ไหมท่อนนี้ไม่ท่องได้หรือเปล่านะอันนี้บอกเลยว่าถ้าดูจะเป็นเรื่องลำบากก็ ไม่ทำง่ายสุดนะครับ และถ้าท่านใดจะทำนอกเหนือไป จากที่ตำรากล่าวเอาไว้นะ ผู้เล่าก็คงไม่มีคำตอบให้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ต้องเข้าใจกันเนาะ และคำถามประเภทที่ว่าเชื่อได้แค่ไหน ไม่ต้องถามมานะครับถ้าไม่เชื่อก็แค่เลื่อนผ่านทุกอย่างก็จบง่ายมากนะ เพราะคนโบราณเขาถือเขาจะไม่ถามกันหรอกอย่างเงี้ย ขลังไหมใช้ได้จริงไหมนะคำถามแนวนี้เขาถือว่าสบประมาทครูนะคนเรียนของเขาจะไม่ถามกันนะครับ หากท่านใดไม่เชื่อนะ หรือไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะ จะขอบคุณมากนะถือว่าท่านเป็นผู้มีการศึกษารู้กาลเทศะเข้าใจในมารยาทของสังคม การให้เกียรติผู้อื่นก็เท่ากับให้เกียรติตัวเองนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง โชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ท่องคำก่อนย่ำนอนก็ให้ได้เงินหมื่นย่ำตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ